ศึกษาก่อนสะสมกับอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นเป็นอีกเนื้อหนึ่งพิมพ์หนึ่ง เป็นลักษณะปั๊ม เป็นฐาน สามชั้นสังเกตไหมครับฐานสามชั้นชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามถึงองค์พระนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่ค่อยได้ปรากฏในวงการพระเครื่องนะ เพราะว่าเป็นองค์เอกองค์ครูอันนี้ บรรพบุรุษท่านสะสมไว้ก็ตกทอดเป็นมรดกมาถึงอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นนะครับก็ เก็บต่อกันมาแล้วก็ตัวนี้เป็นยันเถาะของหลวงปู่บุญอยู่แล้ววัดกลางบางแก้วตัวนี้ปั๊มนะครับเป็นยันเถาะแบบปั๊มไม่ได้จานมือ ไม่ได้จานสดนะครับนี่เป็นแบบปั๊มอันนี้คือ พระปางลีลา เนื้อผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมวันนี้ช่วงนี้นำเนื้อผงยาจินดามณีในวรรณะต่างๆมาให้ได้รู้จักกันนะครับเพื่อจะได้ศึกษาเป็นวิทยาทานเพราะว่าพระเครื่องรุ่นใหม่ๆนี้จะจะไม่มีปรากฏลักษณะพระเก่าๆอย่างนี้ถึงยุคแบบนี้ให้ให้ได้รับชมกันแล้วใน ในสื่อพระเครื่องปัจจุบันดังนั้นก็อาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นนำมาเผยแพร่ไว้เป็นวิทยาทาน เม้นได้ สอบถามได้นะครับเข้ามาใต้กระทู้นี้เลยสำหรับ ศึกษาก่อนสะสม ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามกัน